สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับประจำวันที่ 26 มิถุนายน 66 นะครับ ก็ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 26 นะครับเรามาสรุปผลของวันที่ 23 ก่อนนะครับที่ผมได้ให้แนวทางไว้นะครับ ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับผมให้เด่นไปที่ 5 และก็ 6 นะครับฟันไปที่ 6 นะครับแล้วก็ให้ระวังเบิ้ลหามแล้วก็เลขพี่น้องไว้นะครับ ผลนะครับ87048นะครับก็ในส่วนของเด่น2ตัวถือว่าหลุดไปนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับก็หลุดเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับในส่วนเจาะ2ตัว3ตัวก็หลุดเช่นเดียวกันนะครับ ชุดเน้นนะครับให้ไว้ที่58นะครับมา48ล่างนะครับพลาดไปแค่แต้มเดียวนะครับก็น่าเสียดายนะครับแต่ก็ ถ้าในกรณีอย่างนี้ยังไงก็ถือว่าหลุดนะครับก็ในส่วนของสูตรหลักนะครับ ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่6และก็7นะครับฟันไปที่6นะครับผลนะครับ87048นะครับ ก็เข้ามาที่7หลัก10บนนะครับสำหรับลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ สำหรับแนวทางวันที่23นะครับก็เข้าแค่ รูด7บนนะครับของสูตรใหม่ ตัวเดียวนะครับเจาะ2ตัว3ตัวสูตรหลักไม่มานะครับ ก็แต่ก็ยังถือว่า ยังเดินต่อเป็นงวดที่4นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าที่ผมนับในแนวทางนะครับนับทั้ง2สูตรรวมกันนะครับก็ ถือว่าเดินติดต่อกันเป็น งวดที่4นะครับ ก็ถึงแม้จะเข้าแค่รูด7ตัวเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับในแนวทางวันที่26นะครับว่าจะเดินต่อเป็นงวดที่เป็นงวดที่5หรือเปล่านะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับ เริ่มกันที่ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับเด่น2ตัวนะครับผมคำนวณที่8และก็9นะครับฟันไปที่9นะครับ สำหรับแนวทางวันที่26นะครับ ให้เพื่อนๆระวังเบิ้ลหามไว้นะครับแล้วก็เลขพี่น้องนะครับมีโอกาสมาได้ 50% ตามสูตรคำนวณนะครับอย่าง แนวทางวันที่26นะครับยังไงให้เพื่อนๆระวังไว้ด้วยนะครับเลขเบิ้ลหามแล้วก็เลขพี่น้องนะครับยังมีโอกาสมานะครับ คู่8นะครับก็จะได้ที่80 81 85 86แล้วก็87นะครับ คู่9นะครับ90 91 95 96 97นะครับ เจาะ3ตัวนะครับ890นะครับ296 996นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับคำนวณที่5 8และก็1นะครับ สำหรับชุด2ตัวนะครับสูตรฟันไปที่90และก็96นะครับ ชุดคู่8เช่นเดียวกันนะครับ80และก็86 สำหรับชุด3ตัวนะครับสูตรฟันไปที่296นะครับ สำหรับเด่น2ตัวนะครับ8และก็9นะครับมาชนกระเด่น3ตัวนะครับมาชนกันที่8นะครับ สำหรับตัวชนนะครับไม่ชนตัวเน้นตัวฟันนะครับมาชนที่ตัวรองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับโอกาสที่8กับ9จะมาคู่กันนะครับ ถ้าในกรณีแบบนี้มีโอกาสมาได้ทั้ง2ตัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบตัวไหนนะครับ ก็นำไปพิจารณาได้นะครับหรือ ในแนวทางที่6นะครับผมแนะนำให้นำไปใช้ทั้ง2ตัวนะครับแล้วค่อยมาเน้นตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ จริงๆนะครับก็ในแนวทางที่6นะครับตัวเด่น2ตัวนะครับ อาจจะเลือกยากสักเล็กน้อยนะครับเพราะในหลายสูตรนะครับ ชนทั้ง8และก็9นะครับพอๆกันเลยนะครับ จะเลือก8ก็ได้จะเลือก9ก็ได้นะครับแต่ถ้าให้ผมเลือกนะครับส่วนตัวนะครับผมชอบไปที่9นะครับ เพราะว่า9นะครับถ้าดูในหลายๆสูตรนะครับแล้วก็บวกกับกำลังวันนะครับจะมี9ติดนะครับ อาจจะ ดูเปอร์เซ็นต์นะครับอาจจะมีมากกว่า8เล็กน้อยนะครับแต่ก็ต้องย้ำนะครับว่ามีโอกาสมาได้ทั้ง2ตัวนะครับ สำหรับชุดเจาะ2ตัวนะครับก็เจาะตามสูตรชอบตามสูตรฟันไว้เลยนะครับ9096นะครับ แต่ผมจะชอบ96นะครับมากกว่า90เล็กน้อยนะครับ เพราะในหลายสูตรนะครับจะชนที่96 9กับ6นะครับจะชนกันหลายสูตรนะครับเพราะฉะนั้นผมจะชอบที่96มากกว่า90นะครับ ก็เน้นไปที่96 90นะครับแล้วก็รองไปที่80 86นะครับจริงๆ86ชุดนี้ก็ชอบเช่นเดียวกันนะครับ จะชอบ86มากกว่า80เล็กน้อยเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับชุด3ตัวนะครับชอบตามสูตรฟันไว้เช่นเดียวกันนะครับ296นะครับอย่างที่บอกผมจะชอบชุดนี้มากเป็นพิเศษนะครับสำหรับชุด3ตัวก็ชอบชุดนี้นะครับ แล้วก็ชุดรองนะครับให้เพื่อนๆ นำชุดนี้ไปเป็นตัวรองด้วยนะครับตัวรองตัวกันด้วยนะครับ890ชุดนี้ก็ชอบเช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบเบิ้ลหามนะครับก็ลองนำไปพิจารณาดูได้นะครับสำหรับ996นะครับแต่ส่วนตัวผมเองนะครับ พูดตามตรงนะครับเลขเบิ้ลหามนะครับ ส่วนตัวผมเองจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าในแนวทางที่6มีโอกาสมานะครับเลขเบิ้ลหามและก็เลขพี่น้องนะครับ ก็สำหรับแนวทางสูตรหลักนะครับหวังว่าจะกลับมาเดินต่อนะครับหลังจากแนวทางวันที่23พลาดไปนะครับก็ เน้นวิ่งรูด9รอง8นะครับ เจาะ2ตัวเน้น 96 90 นะครับแล้วก็รองไปที่ 8680 นะครับชุด 3 ตัวเน้นไปที่ 296 รองไปที่ 890 นะครับ สำหรับเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับก็เน้นไปที่ตัวฟันเลยนะครับ8และก็รองไปที่5นะครับสำหรับเด่น 3 ตัวนะครับ ก็จริงๆมีโอกาสมาทั้ง 3 ตัวนะครับนอกในหลายสูตรนะครับก็ติดหลายสูตรเช่นเกือบทุกตัวนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบชุดไหนนะครับแล้วก็ระวัง มาคู่กันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตจะเห็นว่า 8 5 8 8 1 นะครับ85 กับ 81 จะอยู่ในชุดเจาะด้วยนะครับแล้วก็ 9195 นะครับตัวที่ไม่ชนนะครับก็จะมีอยู่ในชุดเจาะ2ตัวด้วยนะครับ ก็ระวังชุด ตัวชน2ตัวในกรณีที่ตัวชนไม่มานะครับก็ให้ระวัง4ชุดนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็ตาม กำลังเพื่อนๆสมาชิกเลยนะครับก็เอาที่ ในแต่ละบุคคลนะครับอาจจะไหวไม่มีทุนทรัพย์ไม่เท่ากันนะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะนำไปพิจารณาแล้วกันนะครับ แต่ผมก็พยายามวิเคราะห์แล้วก็บอกแนวทางนะครับตามสูตรคำนวณนะครับ ต่อกันที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ ผมให้เด่นไปที่1และก็0นะครับฟันไปที่1นะครับ คู่3ตัว2ตัวเช่นเดิมนะครับนำเด่น2สูตรนะครับ8กับ9นะครับและก็1กับ0นะครับของสูตรใหม่นะครับ นำเด่น2ตัวสูตรหลักนะครับทั้ง2สูตรมาจับวินกันเช่นเดิมนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับ อาจจะไม่ทราบนะครับว่า นำคู่3ตัว2ตัวมาจับวินกันเอาตัวไหนมาจับวินกันนะครับก็นำเด่นสูตรหลักนะครับ8กับ9นะครับแล้วก็ เด่นของสูตรใหม่นะครับ1กับ0มาจับวินกันนะครับ ก็จะได้ที่891นะครับ890 810และก็910นะครับ คู่2ตัวนะครับก็จะได้ที่81 80 91และก็90นะครับ สำหรับชุดเน้นนะครับของชุดคู่จับวินนะครับ ผมให้เน้นไปที่891นะครับและก็81 91นะครับให้ไว้3ชุดเช่นเดิมสำหรับชุดคู่จับวินนะครับ ก็ส่วนตัวนะครับทั้ง4ชุดนะครับให้เพื่อนๆระวังทั้ง4ชุดไว้ด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าแนวทางใน วันที่26นะครับในหลายสูตรชนกันนะครับ อาจจะเลือก เน้นอาจจะเลือกยากหน่อยนะครับเพราะว่า ในสูตรย่อยนะครับมาทั้งหมดเลยนะครับทั้ง ในส่วนของเด่น2ตัวของสูตรใหม่นะครับ1และก็0นะครับ ก็ ถ้าในสูตรย่อยนะครับก็จะมีติดทั้ง 1 และก็0นะครับแต่ส่วนตัวถ้าผม ให้ผมเลือกนะครับผมเลือกตามสูตรฟันไว้เลยนะครับทำไมผมถึงเลือก1นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับจะมาชนกระเด็น3ตัวนะครับ แต่ก็ต้องบอกนะครับว่า0ติดหลายสูตรเช่นเดียวกันนะครับ จริงๆผมชอบทั้ง2ตัวนะครับแต่ ถ้าจะให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับก็จะเลือกตัวที่ชนกระเด็น3ตัวนะครับ แต่0ก็มีโอกาสมาได้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับจะนำไป ใช้เป็น4ตัวนะครับ8 9 1 0นะครับก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า4ตัวนะครับ มีโอกาส มาได้ยากนะครับโอกาสเสี่ยงก็สูงนะครับตั้งแต่ผมทำแนวทางมานะครับเพิ่งเข้า4ตัวแค่ ประมาณ 3-4 ครั้งนะครับแต่ ก็อย่างที่บอกนะครับ4ตัว3ตัวความเสี่ยงมันสูงนะครับก็ส่วนตัวผมเองผมจะแนะนำให้เน้นวิ่งรูดแล้วก็เจาะ2ตัว นะครับ เพราะว่าความเสี่ยงมันก็จะน้อยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากลองนำไปใช้นะครับ8910นะครับก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ สำหรับ ชุด3ตัว2ตัวนะครับก็เน้นตามสูตรฟันเช่นเดิมนะครับ891 8191นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบชุดไหนก็นำไป เลือกไปใช้ดูนะครับ ก็หวังว่าแนวทางจะเดินต่อเป็นงวดที่5นะครับก็ ขอให้มาเป็นคู่2ตัวแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่มาหลายงวดแล้วนะครับระหว่าง2สูตรนะครับต่างคนต่างมานะครับ ก็ขอให้ มาเป็นคู่จับวินนะครับ8191 8090นะครับใน4ชุดนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับในชุดคู่จับวินนะครับ8180นะครับก็จะอยู่ในชุด2ตัวสูตรหลักนะครับและก็9190ก็อยู่ในชุด2ตัวสูตรหลักเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ก็ น่าจะมีโอกาสนะครับที่จะมาเป็นคู่2ตัวได้นะครับสำหรับแนวทางวันที่6นะครับ ก็สำหรับแนวทางวันนี้นะครับก็สรุปให้ครบถ้วน ทุกสูตรที่ผมมีนะครับก็สรุปให้สั้นๆ ครบทุกสูตรนะครับก็ หวังว่าแนวทางนะครับวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทาง ยังไงนะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนะครับ ในทุกๆคลิปของทางช่องเราให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำแนวทางคลิปใหม่ๆในคลิปต่อๆไปมาให้เพื่อนๆนะครับ ก็ ยังไงจะพยายามหาแนวทางดีๆนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆสมาชิกในคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับปังๆเฮงๆรวยๆนะครับกับแนวทางลาวพัฒนาประจำวันจันทร์ที่ 26 มิถุนายน 66 กันทุกคนเช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ